เขาได้ดึงร่างของผมหลบไปที่มุมผนังของห้อง ในตอนนั้นใจของผมอ่ะมันพองโตมากเลยล่ะครับ แล้วบิ๊กอ่ะก็กระซิบข้างหูผมเบาๆอีกครั้ง มีเสียงคนเดิน อย่าเพิ่งเสียงดัง เดี๋ยวมันจะได้ยิน ใครใครได้ยินล่ะ ก็ผีนะสิ เนี่ย เราหนีพวกมันมาหลบอยู่ที่นี่ไง ฮะฮะ ผีผีงั้นเหรอ นายอย่าเสียงดังไปสิ พูดจบ บิ๊กก็ใช้ปากของเขาจูบที่ปากของผม เพื่อไม่ให้ผมพูดอะไรต่อไป ซึ่งแม้ว่าเขาอ่ะจะไม่ได้คิดอะไร แต่จิตใจของผมอ่ะมันก็พองโตมากเลยล่ะสำหรับฉากแบบนี้ เนี่ย มันช่างโรแมนติกจนใจของผมอ่ะล่องลอยแล้วก็เคลิบเคลิ้มไปเลยล่ะครับ อยากจะเผลอสอดลิ้นเข้าไปใจแทบจะขาดเลยล่ะ อดกลั้นใจเอาไว้แทบไม่ไหว แต่ในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีร่างของใครคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาในห้องครับ ตอนนั้นน่ะผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง มันคล้ายกับเสียงเครื่องดนตรีไทยเลยล่ะ